ทำไมการกินโปรตีนเยอะจึงทำให้หุ่นลีนไวขึ้น สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยในเพจชีวิตดีๆตามสไตล์ครูชมพู่นะคะ ผู้เป็นคนหนึ่งนะคะที่ลดความอ้วนจากการกินโปรตีนเยอะๆเนาะ ซึ่งไม่สนใจแคลอรี่นะคะ ช่วงแรกเนี่ยผู้จะสนใจแค่ว่าเอาน้ำหนักตัวของเราคูณกับ 1.5 เนาะ จะได้เป็นกรัมโปรตีนออกมาที่เราจะต้องกินในแต่ละวัน เราก็มาดูว่ากรัมโปรตีนของเราเนี่ยเราสามารถกินได้กี่มื้อ ถ้าสามารถกินได้ 2 มื้อ เราก็จะหาร 2 นะคะ แต่ถ้าจำนวนกรัมโปรตีนยังเยอะอยู่ในช่วงแรกเนาะ ผู้ก็กินเป็น 3 มื้อค่ะ หลังจากกินแบบนี้ก็พบว่าเราอิ่ม ทำให้เราอิ่มนานขึ้น พอเราอิ่มนานขึ้นเนี่ย เราก็จะสามารถเว้นระยะการกินได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคที่ทำให้หุ่นลีนไวขึ้นเนาะ และอย่างหนึ่งของการกินโปรตีนให้ถึงกินโปรตีนให้เยอะนะคะ ก็คือจะทำให้ ร่างกายของเราเนี่ย โปรตีนเนี่ยไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ พร้อมทั้งเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับเรา พอเรามีกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ย กล้ามเนื้อก็จะไปแทนที่ไขมันนะคะ ไขมันก็จะค่อยๆลดลงเนาะ ร่างกายของเราก็จะมีแต่กล้ามเนื้อนะคะ หุ่นของเราก็จะสวยขึ้น ดูลีนขึ้นเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคหนึ่งเคล็ดลับของผู้นะคะ ที่ผู้ใช้ในการลดน้ำหนักนะคะ พอเรากินโปรตีนเยอะๆเนี่ย เราไม่ต้องไปกังวลนะคะ ว่าเฮ้ยจะทำให้เราอ้วน ซึ่งถ้าเรากินถึงเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยกินไม่ถึงเนาะ คือกินไม่ไหวอ่ะ มันอิ่มมากนะคะ พอเรากินโปรตีนให้เยอะเนี่ย เราก็จะลดคาร์โบไฮเดรตลงเองโดยอัตโนมัติค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราลดคาร์โบไฮเดรต กระบวนการร่างกายเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เผาผลาญดีขึ้นเนาะ เพราะคาร์โบไฮเดรตพอย่อยแล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ พอเป็นน้ำตาลปุ๊บ ร่างกายใช้เผาผลาญน้ำตาลไม่หมดก็สะสมไปไขมัน แต่ถ้าเรากินโปรตีนเยอะ กินคาร์โบไฮเดรตน้อยนะคะ กินคาร์โบไฮเดรตน้อย ร่างกายเผาผลาญน้ำตาลไปแล้วนะคะ ก็สามารถไปเอาไขมันเก่ามาใช้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้หุ่นลีนไวขึ้น รักทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย